ว้าวนี่นะคะนี่คุณย่างกุ้งนะคะที่บ้านนะคะคุณแม่ธรรมดาเองนะคะ <laughs> ว้าว ว้าวมาเพื่อนๆกินกุ้งกับมาดามเร็วๆกินกุ้งด้วยกัน ว้าวสวยมากงานดีมากนะคะคุณแม่ขอบคุณนะคะที่ย่างให้หนูกินขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ รักแม่มากค่ะ โชว์ค่ะแม่แม่โชว์ค่ะ ว้าว ว้าวสุก
กับข้าวเยอะ
ค่ะสวัสดีเพื่อนนะคะครีมเองค่ะมาดามครีมนะครับเพื่อนๆวันนี้คุณแม่ครีมมีกุ้งนะครับเพื่อนๆมีกุ้งนะคะใครชอบกินบ้างกุ้งตัวเล็กๆกุ้งตัวเล็กยกมือหน่อย ว้าวนางไปซื้อมานะคะเขาไปช้อนตามคลองมาเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้ไม่ใช่กุ้งเล็กเลี้ยงนะคะกุ้งจากธรรมชาตินะคะตามท้องนาเนาะ ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะมีด้วยนะแม่เนาะ
อืม
เออหนูก็แปลกใจเอ๊ะกุ้งก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงมันมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแม่เนาะ
อืม
เออไม่น่าเชื่อนะคะอันนี้ก็เป็นพริกนะคะเพื่อนๆหอมกระเทียมนะครับเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมีพริกด้วยใส่พริกป่นนะใช่ไหม
ตำพริกกุ้ง อืม
นะแม่มันใส่พริกป่นนะคะอันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จจะเป็นยังไงนะคะ ว้าวเพื่อนๆนะคะใส่ไปแล้วหอมกระเทียมนะคะเพื่อนๆนะคะ มีกะปิด้วยนะครีมเห็น ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะว้าว ว้าวนะคะอันนี้เป็นเครื่องปรุงพริกป่นนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำตาลทรายนะคะใส่ลงไปนะคะ ผงชูเล็กน้อยนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ใครชอบกินบ้างใครชอบกินบ้างยกมือขึ้นใครชอบกินบ้างยกมือขึ้นนะคะ
แล้วมะนาวมาใส่
กุ้งแม่เอาไปลวกแล้วนะคะก็ใส่น้ำมะนาวเนาะว้าว
มะนาว มะนาวพริกเอามะนาวมาใส่
ว้าวน่ากินมาก
ตัดมะนาวมา
มา
แล้ว
มา
มะนาว
ว้าวน่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำพริกกุ้งนะคะเพื่อนๆ ว้าวใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วมะนาวลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่คลุกๆเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จค่ะ ว้าวเสร็จแล้วเพื่อนๆนะคะต้องใส่ผักชีลาวนะคะหรือดิลลี่นะคะหรือชิลลี่นะคะเพื่อนๆว้าว ว้าวน่ากินมาก ว้าวว้าวนะคะ ว้าวเพื่อนๆนะคะน้ำพริกกุ้งนะคะอันนี้สุกแล้วนะคะแม่มาดามลวกเรียบร้อยแล้วนะ เราจะชิมให้จะกินให้ดูจะกินให้ดู ว้าวนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวกินให้ดูเลยนะคะ อร่อย มันหอม
เจียวมันตักมะนาวใส่ มะม่วงใส่
มันหอมผักชีฝรั่งเพื่อนๆนะคะ ผักชีหอมกุ้งนะคะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเขาเลยอุ๊ยอร่อยมากเพื่อนๆนะคะเผ็ดนิดๆนะคะเพื่อนๆนะคะกินข้าวกับมะนาวค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำพริกกุ้งกับมาดามค่ะ ว้าวๆนะคะสูตรคุณแม่เองนะคะโอเคค่ะ ว้าวน่ากินมากเลยทีเดียวนะคะกินแหนมกับผักนี้นะคะผักชีฝรั่งนะคะ ว้าว